สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นั้นอยู่ในแนวข้อสอบครูผู้ช่วยในปี 64 ที่กำลังจะมาถึงครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ โจทย์นั้นเขาพูดถึงในเรื่องของเลขยกกำลังครับ ซึ่งเป็นตัวโจทย์ที่ค่อนข้างที่จะมีในข้อสอบอยู่บ่อยๆนะครับ เรามาดูวิธีการหาคำตอบของข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงข้อนี้ก็คือ ถ้าเขาโจทย์นะครับ ถ้าโจทย์นั้นให้พิจารณาตัวเลขที่เป็นฐานนะครับ ก็คือเลข 7 กับตัวนี้ครับก็คือเลข 5 คุณครูก็ต้องมองแล้วว่า 2 เลขนี้นั้นเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เท่ากันถูกต้องไหมครับดังนั้นวิธีการพิจารณาก็คือทำไงหน้าเราถึงจะทำให้ตัวเลขข้างบนนั้นมันเท่ากันได้นั่นเอง และวิธีการข้อนี้ก็คือเราจะต้องหาค่า x ให้ได้ครับ เมื่อหาค่า x ได้เราก็จะเอามาแทนในบริเวณนี้เพื่อหาคำตอบนั่นเอง ทีนี้วิธีการมองโจทย์ข้อนี้นั้น คุณครูก็จะพิจารณาแล้วว่าถ้าคุณครูมองเห็นเลขข้างบนคือ x บวก3ครับ คุณครูก็จะมามองที่พจน์นี้ก็คือ x บวก3เช่นกัน ดังนั้นจริงๆแล้วข้อนี้นั้น 2 ตัวนี้ครับที่มันอยู่กับเลข 5 มันกำลังซ่อนหรือพยายาม ตบตาคุณครูอยู่ก็คือจริงๆแล้ว ข้อนี้นั้นคุณครูก็ควรจะมองให้เป็น 25 แล้วยกกำลังอะไรครับ x บวก3นั่นเอง โอเคไหมครับ เพื่ออะไรเอ่ย เพื่อที่จะทำให้เลขชี้กำลังของเราทั้ง2ตัวนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าผมมาเขียนใหม่ตรงนี้นะครับ คุณครูก็จะได้เป็น x ยกกำลังด้วย โทษทีครับ 7 ยกกำลังด้วย x บวก3จับมาเท่ากับ 25 ยกกำลัง x บวก3นั่นเอง โอเคไหมครับ ทีนี้สิ่งที่คุณครูจะต้องรู้ก็คือแน่นอนว่าการที่ฐานของเรานั้นเป็นเลข 7 กับอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นเลข 25 ยกกำลังด้วยตัวเลขที่เท่ากันนะครับ ซึ่งคุณครูจะมองว่าเอ๊ะแล้วตัวไหนล่ะที่มันจะทำให้เลขมันเท่ากันได้ ถ้าฐานมันไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ ซึ่งจะมีอยู่1ตัว ถ้าคุณครูจะสังเกตเห็นว่าถ้าคุณครูเอา 7 ไปยกกำลัง0นะครับ คุณครูจะมีค่าเท่ากับ 25 ยกกำลัง0แน่นอน เพราะอะไรครับ ต่างฝ่ายต่างจะเท่ากับ 1 นั่นเอง ซึ่งข้อนี้นั้นความหมายก็คือเราจะต้องไปสรุปว่าอ๋อ อีนางข้างบนที่เป็น x บวก3ของเรานั้นต้องจับมันเท่ากับ0ตามที่เราเห็นภาพตามนี้นั่นเอง เมื่อได้แบบนี้ครับ จริงๆแล้วคุณครูก็จะหาค่า x โดยการทำการย้ายสมโนครัวอีนางเลข3ไปทางด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็คือลบ3นั่นเอง เมื่อคุณครูได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ คุณครูก็จะนำเอาลบ3ครับ ย้อนกลับไปแทนในสิ่งที่โจทย์ถามหา เพราะฉะนั้นตัวที่โจทย์ถามหาก็คือ 3x ซึ่ง x ถูกแทนด้วยลบ3ครับ แล้วก็เอาไปลบกับเลข1 เพราะฉะนั้นสิริรวมผลลัพธ์ตัวนี้ออกมา 3 คูณกับลบ3ผลลัพธ์จะได้เป็นลบ9ลบ9เจอกับอีกลบ1นะครับลบ9แล้วลบไปอีก1ก็จะกลายเป็นลบ10นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบในช้อยข้ององูนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อที่2นะครับเราพูดถึงในส่วนของจังหวัด A นะครับมีประชากรอยู่เท่านี้แล้วก็จังหวัด B มีประชากรอยู่เท่านี้ครับถามว่าเมื่อเรารวมด้วย2จังหวัดเข้าด้วยกันจะมีประชากรทั้งหมดกี่คนเพราะฉะนั้นข้อนี้วิธีการพิจารณาก็คือเราจะต้องมองที่ตัวเลขตัวนี้ครับที่เป็นเลข19คูณกับ10ยกกำลัง6แล้วก็18คูณกับ10ยกกำลัง5แน่นอนว่าการที่เราจะรวมกันนั้นสิ่งที่เราจะรวมกันนั้นก็คือบริเวณตัวข้างหน้าแต่เงื่อนไขวิธีการรวมก็คือถ้าตัวข้างหลังหรือตัวเลขตัวนี้ยังไม่ใช่เลขตัวเดียวกันคุณครูจะรวมเลยก็ยังไม่ได้แน่นอนนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องมีวิธีการในการพิจารณาโดยการเอาส่วนของที่เป็นเลขยกกำลังนั้นนะครับอย่างยกกำลัง6ตัวนี้ครับแบ่งมาให้ข้างหน้าอีก1ตัวเพื่อที่จะทำให้มันเป็น10ยกกำลัง5ด้วยกันก็น่าจะเป็นวิธีคิดที่ไม่เลวนั่นเองวิธีการของเราข้อนี้จึงพิจารณาตัวนี้ครับอันดับแรกไปพิจารณาที่19คูณด้วย10ยกกำลัง6คุณครูก็จะได้เป็น19คูณ10นะครับแล้วก็คูณกับ10ยกกำลัง5เหตุผลที่ผมแตก10กับ10ยกกำลัง5คูณกันก็คือเพื่อที่จะทำให้เรานั้นได้ในส่วนของ10ยกกำลัง5ออกมาเพื่อให้มันไปตรงกับตัวเลขบริเวณนี้นั่นเองโอเคไหมครับดังนั้นวิธีการของเราก็คือเราก็จะทำการรวมตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้ครับรวมกันออกมาสรุปสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับตัวเลขตัวแรกของเราก็คือ19ตัวนี้นะครับก็จะถูกมองให้เป็น190คูณ10ยกกำลัง5นั่นเอง เมื่อได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราค่อยจะเอาไปรวมกับ18ที่คูณอยู่กับ10ยกกำลัง5เช่นกันดังนั้นโจทย์ข้อนี้นะครับเราจะเห็นว่าเรามีตัวร่วมก็คือ10ยกกำลัง5อยู่บริเวณ2ที่ตรงนี้ดังนั้นถ้าเราจะใช้การดึงตัวร่วมครับเราก็จะดึง10ยกกำลัง5ออกมา ก็จะกลายเป็น10ยกกำลัง5อยู่บริเวณนี้นั้นจะคูณอยู่กับข้างในจริงๆก็จะเหลือแค่190ที่ทำการบวกกับ18นั่นเอง แน่นอนว่า190บวกกับ18จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น208ครับคุณครูครับแล้วก็คูณกับ10ยกกำลัง5ซึ่งถ้าจะดูในช้อยนะครับเราก็จะเห็นว่า10ยกกำลัง5นั้นมีอยู่ในช้อยข้อขอไข่แต่ตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้นั้นเป็นคำตอบที่ไม่ถูกต้องเนื่องจากเป็น 2.08 แต่ของเราก็คืออะไรครับ208ดังนั้นถ้าเราจะมองใหม่ก็คือเราก็มองให้208นั้นคือ 2.08 คูณอยู่กับ10ยกกำลัง2หรือ100ใช่ไหมครับแล้วค่อยไปคูณกับ10ยกกำลัง5นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราคูณกันออกมาเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 2.08 ครับแล้วก็10ยกกำลัง2คูณกับ10ยกกำลัง5จะกลายเป็น10ยกกำลัง7ซึ่งจะไปตรงกับช้อยในข้ององูนั่นเองโอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในข้อถัดไปนะครับเราจะวนเวียนเวียนวนอยู่ที่เลขยกกำลังก่อนซึ่งข้อนี้นั้นวิธีการมองโจทย์ลักษณะนี้นั้นถือว่าเป็นข้อสอบที่ค่อนข้างที่จะออกบ่อยพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการคิดคำตอบของข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกนั้นสิ่งที่เราเห็นนะครับโดยธรรมชาติของเรานั้นข้อนี้เราก็ควรจะพยายาม จัดฟอร์มตัวเลขนะครับให้อยู่ในลักษณะของเลขยกกำลังที่เรามองเห็นภาพง่ายๆก็คือบริเวณนี้ครับถ้าเรามีลักษณะของตัวเลขที่บวกเพิ่มเติมหรือลบ มันจะได้วิธีการเขียนตัวนี้ใหม่ออกมาเป็นในลักษณะนี้นั่นก็คือ2ยกกำลัง x ที่บวก1นั่นหมายความว่าจริงๆเขามี2ยกกำลัง1คูณอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็บวกตัวกลางก็คือ2ยกกำลัง x เหมือนเดิมแล้วก็ลบด้วยตัวที่อยู่ข้างหลังสุดก็คือ2ยกกำลัง x ลบ1ความหมายก็คือมันมี2ยกกำลัง1ที่หารอยู่ข้างล่างเป็นสมบัติของเขานั่นเองคุณครูเอาจับไปเท่ากับ40ได้เลย นะครับเพราะฉะนั้น2ยกกำลัง1ตรงนี้นะครับเมื่อคุณครูได้แบบนี้เสร็จปุ๊บหลักการต่อมาก็คือคุณครูจะต้องพยายามกำจัดตัวที่มีตัวแปรที่เป็นตัวส่วนข้างล่างก่อนเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะเห็นว่าถ้าเรามีตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างเป็นเลขอะไรครับ เป็นเลข2เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาคูณ2เข้าไปตลอดก็คือคูณ2ทั้งหมดทั้ง2ข้างก็คือบริเวณข้างนี้กับข้างนี้นะครับเมื่อคุณครูคูณ2เข้าไปมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับนั่นก็คือ2เมื่อเจอกับตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข4นะครับคูณกับ2ยกกำลัง x ทันไหมครับ ตัวที่อยู่ตรงกลางตัวนี้คูณ2เข้าไปจะกลายเป็น2ที่คูณอยู่กับ2ยกกำลัง x เมื่อคูณเข้านะครับ2ก็จะทำการตัดทอนกับตัวเลขข้างล่างคุณครูก็จะได้ว่าผลลัพธ์ตัวนี้จะกลายเป็นลบ2ยกกำลัง x เฉยๆแล้วก็ฝั่งขวามืออย่าลืมว่า2คูณเข้ากับ40ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น80นั่นเองจากนั้นถ้าคุณครูได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บหนทางวิธีการคุณครูก็คือคุณครูก็จะมองแล้วว่า2ยกกำลัง x เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3ที่หรือ3พจน์เราจะทำการดึงตัวร่วม e 2ยกกำลัง 2x ตัวนี้ครับ2ยกกำลัง x ตัวนี้นะครับออกมาก่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูลองดึงตัวร่วมนะครับครูก็จะได้ว่าตัวข้างในที่เป็นตัวที่เรายังไม่ได้ดึงก็คือจะมีเลข4ที่บวกอยู่กับเลข2แล้วก็พจน์สุดท้ายตัวนี้เราก็จะเหมือนกับว่าเรามีลบ1นั่นเองนะครับแล้วก็ข้างนอกเราก็จะมองให้เป็น2ยกกำลัง x ที่ดึงออกมาจากเพื่อนทั้ง3ตัวในวงเล็บนั่นเองจับเท่ากับ80ไว้นะครับจากนั้นเราก็จะมารวมตัวนี้ครับซึ่งจะเห็นว่า4กับ2รวมกันเป็น6ลบออก1จะเหลือ5ครับคุณครูครับย้าย5ลงไปหารครับคุณครูครับย้าย5ไปหารเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น80หารด้วย5ผลลัพธ์ของคำตอบตัวนี้นะครับเมื่อทำการตัดทอน5 1เป็น5 5 6 30แสดงว่า 2x ของเราขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ2ยกกำลัง x ของเราจะมีค่าเท่ากับ16นั่นเองซึ่ง16คุณครูก็เปลี่ยนให้ตัวนี้ครับเป็น2ยกกำลัง4ได้เราก็จะเทียบว่า2ยกกำลัง x เท่ากับ2ยกกำลัง4ดังนั้น x ของเราก็คือเลข4นั่นเองแต่อย่าเพิ่งตอบข้อขอไข่ถูกต้องไหมครับเนื่องจากโจทย์นั้นเขาไม่ได้ถามว่า x มีค่าเท่าไหร่แต่เขาถามว่า2ที่คูณอยู่กับ x จะมีค่าเท่าไหร่นั่นก็คือการแทนค่า x ด้วยเลข4ครับดังนั้นเมื่อแทนค่าตัวนี้จะกลายเป็น2คูณ4เท่ากับ8ซึ่งไปอยู่ในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ไปกันต่อครับในส่วนของเรื่องของเลขยกกำลังเพิ่มเติมนะครับข้อนี้นั้นจะเห็นว่ามีความสลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเล็กน้อยนะครับถ้าใครที่ไม่ได้เคยเจอโจทย์แบบนี้มาก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับวิธีการมองข้อสอบหรือโจทย์ในลักษณะนี้นะครับวิธีการก็คือถ้ามีลักษณะของเลขยกกำลังซ้อนเลขยกกำลังเข้ามาแบบนี้วิธีการที่คุณครูจะต้องมองก็คือคุณครูจะต้องมองจากภาพที่อยู่ด้านบนสุดครับลงมานะครับปีนลงมาเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยแบบนี้งั้นวิธีการก็คือข้อนี้คุณครูก็จะมองเป็นแบบนี้ครับก็คือมองเป็น4ยกกำลัง3ยกกำลัง2ข้างบน2ที่ยกกำลัง1ผลลัพธ์ก็จะได้แค่2ถูกต้องไหมครับดังนั้นถ้ามองตัวถัดมาหรือพจน์ถัดมาก็จะกลายเป็น4ที่ยกกำลังด้วย3ยกกำลัง2ซึ่ง3ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ9จึงคำตอบออกมานะครับอย่างรวดเร็วข้อนี้สวยๆในช้อยข้อขอไข่นั่นเองโอเคนะครับ ถัดมานะครับเรามาดูข้อนี้ที่เป็นลักษณะของเลขยกกำลังแล้วให้ลักษณะของการเปรียบเทียบเลขชี้กำลังหรือเลขฐานนั่นเองข้อนี้นะครับครูจะสังเกตเห็นว่าฐานของเรานั้นเป็นเลข2เลข3แล้วก็เลข10ซึ่งแน่นอนว่าเราจะทำให้ตัวฐานของเรานั้นมีค่าเทียบเท่ากันนั้นเป็นไปได้ยากหรือลำบากนั่นเองแต่สิ่งที่เราเห็นนั้นก็คือบริเวณเลขชี้กำลังที่อยู่แนวตัวข้างบนนะครับคุณครูจะเห็นว่าตัวนี้น่าจะทำให้สามารถที่จะมองให้เป็นเลขลักษณะที่เป็นลักษณะเดียวกันได้นั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีการคิดของข้อนี้นะครับเราก็จะมุ่งเน้นหรือประเด็นไฮไลท์ไปที่ในส่วนของเลขชี้กำลังที่เป็นเลข 1,000 ตรงนี้นะครับ600 ตรงนี้แล้วก็300 นั่นเองวิธีการมองอย่างง่ายของข้อนี้นะครับคุณครูทุกท่านก็จะเห็นว่าแน่นอนว่าถ้าเราจะทำให้ตัวเลขพวกนี้เป็นตัวเลขที่มองได้ง่ายขึ้นขออนุญาตให้มองเป็นลักษณะนี้ครับเช่น10นะครับคุณครูมองให้เป็น10ยกกำลัง3ครับแล้วคุณครูก็เอาไปคูณกับ100เห็นไหมครับ3กับ100ตัวนี้คูณกันก็ยังเป็น300ตัวเดิมอยู่นั่นเองถูกต้องไหมครับจากนั้นพจน์กลางตัวนี้ที่เป็น3ยกกำลัง600คุณครูมองเป็น3ยกกำลัง ตัวนี้มองเป็น6แล้วก็คูณอยู่กับ100อย่างนี้ไหมครับก็จะกลายเป็น600เช่นกันบริเวณนี้ คุณครูก็จะมองภาพในลักษณะนี้ออกมานั่นเอง ตัวแรกสุดท้ายของเรานะครับก็คือ2ยกกำลัง 1,000 2ยกกำลัง 1,000 ก็คุณครูก็มองให้เป็น2ยกกำลัง10แล้วก็คูณอยู่กับ100ซึ่ง10คูณกับ100ก็คือ 1,000 เพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บคุณครูก็จะมองได้ง่ายขึ้นนั่นก็คือถ้าเราทำลักษณะนี้ปุ๊บคุณครูแทบจะไม่ต้องพิจารณาตัวเลข100ที่อยู่ในวงเล็บนะครับเพราะว่าลักษณะตัวนี้ยังไงก็ยกกำลังเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขีดค่าออกเลยก็ย่อมได้ในเรื่องของการพิจารณาเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะมองแค่ว่า10 2ยกกำลัง10มีค่าเท่าไหร่ซึ่งถ้าครูพิจารณาตัวนี้นะครับเอา2คูณกัน10ตัวถ้าเราคิดเลขเร็วนิดนึงเราก็จะได้ว่าผลลัพธ์ออกมาเป็น 1024 ครับสำหรับตัวนี้เนาะในส่วนของ ตัวที่เราสามารถที่จะคูณตัวเลขนะครับได้อย่างรวดเร็วอีก1ตัวนั่นก็คือตัวเลข10ที่ยกกำลัง3อยู่ตรงนั้นคุณครูก็จะเห็นว่าถ้าเอา10นะครับไปยกกำลัง3นั่นก็คือ10คูณกันทั้งหมด3ตัวถูกต้องไหมครับ10คูณกันทั้งหมด3ตัวก็จะกลายออกมาเป็น 1,000 นั่นเอง เพราะนี้ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 1,000 เราก็ได้ออกมา2ตัวแล้วนะครับตัวถัดไปคุณครูก็จะมามองที่3ยกกำลัง6ซึ่งคิดว่าเป็นตัวเลขที่คิดยากที่สุดในนี้นะครับก็เลยเอาไว้คิดสุดท้ายเพื่อนก็จะเห็นว่า3ยกกำลัง6ก็คือ3คูณกัน6ตัวเมื่อคูณกันให้เสร็จสิ้นคุณครูลองพิจารณานะครับก็จะได้เป็น729นั่นเองเขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะครับดูจากเครื่องหมายที่คุณครูเห็นอยู่นั้นเราเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าเนื่องจากเขาหันไปทางซ้ายมือนะครับจะเห็นก้นแหลมๆของเขาก่อนเพื่อนดังนั้นตัวข้างหน้าจะน้อยกว่าตัวข้างหลังแล้วก็ตัวนี้ก็จะน้อยกว่าตัวถัดไปนั่นหมายความว่าตัวที่มากที่สุดก็จะอยู่ลำดับสุดท้ายนั่นเองสำหรับประเด็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูก็ลองไปดูว่า A ตรงไหนหรือข้อไหนอยู่ลำดับสุดท้ายเพราะตัวเลขนี้มากที่สุดซึ่งจะเห็นว่าคำตอบนี้ A มากที่สุดนั้นมีอยู่แค่ที่เดียวนั่นก็คือตัวเลข A ก็คืออยู่ในช้อยข้อขอควายเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบในช้อยข้อขอควายนั่นเองโอเคนะครับ ครับผมสำหรับประเด็นถัดมานะครับโจทย์นั้นว่าด้วยเรื่องของอแมนด้านะครับอแมนด้านั้นเลี้ยงนกแมวม้าแล้วก็สุนัขไว้โดยมีอย่างละเท่าๆกันนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเธอนั้นนับขาสัตว์รวมกันได้364ขาอยากทราบว่าแมวนั้นมีขามากกว่านกกี่ขานั่นเองนั้นถ้าใครเจอโจทย์ในแนวนี้นะครับโดยเฉพาะเจอโจทย์ขาของนางงามนะ <laughs> ตรงนี้ขออนุญาตนำมาเอาพี่อแมนด้ามาโปรโมทด้วยนะครับตัวนี้จะเห็นว่าสิ่งที่เราได้นะครับหรือวิธีการมองก็คือเรามาพิจารณาที่ตัวขาของแต่ละสัตว์กันก่อนนกนั้นมี2ขาถูกต้องไหมครับเราเขียนไว้ก่อนเนาะแมวมี4ขาครับคุณครูครับม้าก็จะมีตัวละ4ขาเขียน4ขาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็สุนัขก็มี4ขานั่นเองออกมาแบบนี้นะครับโดยสัตว์แต่ละชนิดนั้นมีอย่างละเท่าๆกันถ้าโจทย์ถามหาอย่างละเท่าทันอย่างละเท่าๆกันแบบนี้นะครับแปลว่าเสร็จโจรเสร็จมหาโจรอย่างเราแน่นอนก็จะมีสูตรหรือวิธีคิดอยู่นั่นก็คือวิธีการก็คือคุณครูก็เอาตัวนี้ครับที่เป็นลักษณะของตัวขาของเรานะครับหารด้วยจำนวนขาของสัตว์แต่ละชนิดที่เรามีทั้งหมดเลยมันก็จะออกมาเป็นลักษณะของคำตอบให้เรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการของข้อนี้นะครับเราจะเอา2ไปบวกกับ4ไปบวกกับ4แล้วก็ไปบวกกับ4ครับที่เป็นขาของสัตว์แต่ละชนิดเมื่อรวมกันออกมาคุณครูก็จะได้เป็น 364 นะครับที่คุณครูจะต้องเอาไปหารกับ 2 ที่ไปบวกอยู่กับ 4 บวกกับ 4 บวกกับ 4 ซึ่งตรงนี้ความหมายก็คือจะได้เลข 14 นั่นเองงั้นเขียน 14 ไว้ก่อนนะครับคุณครูนำเอา 364 ครับไปหารด้วย 14 นะครับผลลัพธ์คุณครูก็จะออกมาเป็น 26 นั่นเอง ความหมายคืออะไรเอ่ยความหมายก็คือเราก็จะรู้ว่าแต่ละชนิดหมายถึงสัตว์แต่ละชนิดนะครับ สัตว์แต่ละ ชนิดเขียนไว้ก่อนเนาะก็จะมีเท่ากับ 26 ตัวนั่นเอง โอเคนะครับแต่โจทย์นั้นถามว่าแมวนั้นมีขามากกว่านกกี่ขาเพราะฉะนั้นใน 26 ตัวนี้นะครับก็จะพบว่าแมวก็จะมีขามากกว่านกอยู่ตัวละ 2 ขาเพราะฉะนั้นต่างคนต่างมีอยู่ 26 ดังนั้นจึงเอา 26 ไปคูณ 2 ได้เลยนะครับก็จะเป็นตัวที่แมวนั้นมากกว่านกกี่ขาคำตอบก็คือ 52 ซึ่งจะไปอยู่ในช้อยข้ององูนั่นเองโอเคนะครับ